ข้ามีของอร่อยมาฝากด้วยดูสิ
คอเคล็ด
แม่นางผู้นี้คือ
หัวหน้าแม่นางผู้นี้ข้ากับอาซอช่วยนางไว้ตอนเกิดเรื่องที่ตลาดบุรพาอย่างทุ่มสุดตัว
อ๋อ <laughs> วิเศษรองเอ๋อมีเมตตาอยู่เสมอละ
นางชื่อเสี่ยวจูเสี่ยวจูนี่หัวหน้าข้าเองชื่อฉินซ่างเฉิง
คารวะพี่ฉิน
ยินดียินดีพักที่นี่ก่อนเถอะนะ <laughs> ดูเหมือนวันนี้หลงเอ๋อจะทำความดีไว้ไม่น้อย
แล้วท่านล่ะวันนี้ไปกินเลี้ยงบ้านไหนมาอีก
เรื่องกินเลี้ยงไม่มีอะไรให้พูดถึงหรอกแต่บังเอิญว่าหลังจากข้ากินเลี้ยงเสร็จก็ไปตลาดบุรพาเหมือนกัน <laughs> บังเอิญจังเลยเนอะ
ฮะ
คือว่าข้าไปตลาดบุรพาแวะเข้าร้านเครื่องเคลือบ กะว่าจะซื้อตุ๊กตาดินเผามาฝากเจ้าหนึ่งคู่แต่เผอิญว่า ขายหมดซะก่อนเนอะ <laughs> คิดว่าถ้าซื้อตัวเดียวไม่เป็นมงคลเลยตัดสินใจไม่ซื้อดีกว่า
ตุ๊กตาดินเผา ซื้อตุ๊กตาดินเผาแค่นั้นเหรอ
แค่นั้นจริงๆจ้าถ้าข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ในตลาดด้วยข้าคงรีบตรงเด่งไปหาเจ้าแล้วข้าให้จางเซียนล่าสัตว์ป่ามาแล้วนะคืนนี้จะได้กินของอร่อยกันกินด้วยกันนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้กินขนมพลางๆก่อนเฉียนต้าโยสั่งอาหาร
ได้
เดี๋ยว ฉินสร้างเฉิง
ไปสั่งอาหารก่อนนะ
ดูได้ที่ Monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง